หลังเพลงจบจะมีการขานชื่อบทสวด ขอให้ทุกท่านท่องคำขึ้นต้นของแต่ละบทให้ถูกต้อง เพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยค่ะ
โอมะยังพันเต โอมะยังพันเต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ทุติยมปีพุทธัง ตติยมปีธัมมัง ลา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 อีมินาสการเรนะ อีมานีมานี มานีมานีมานี อีมานีมานี มานีมานีมานี ยะถาวาริวหา ปานาติปาตา สุรเมรยมะสาปมา สาธุโนพันเต สาธุโนพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ทุติยมปีพุทธัง
อุ๊ยตายตายหัวทิ่มหัว
คำถวายภัตตาหาร
โอ้โอ้ตายแล้วไม่เคยท่อง
เออชิบหายแล้วแล้วมันขึ้นยังไงอะ
อิมานีปะ มายังพันเต ถูกแล้ว let's go.